โพสต์ไปหนึ่งนาทีนะครับ มีข้างร้านบอกว่าไหนขอดูหน่อย นี่ดูสภาพนะครับ หลังการใช้งานงานเงินเก่าก็ใช้งานนานๆ ก็จะมีสภาพของการดำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบ อผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องประดับภายใต้ เครือวอแหวนท่านชายดูนะครับ ว่าจะขนาดไหนนะครับ ลองมาดู โดนข้างร้านหลอก ให้มาทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่า หลังใช้กับหลัง ก่อนใช้กับหลังทำความสะอาดเนี่ยมันต่างกันกี่มากน้อยนะครับ ถูด้านบนนะครับ ถูเพียงเบาๆนะครับ โดนหลอกให้ช่วยขัดแหวนให้นะร้ายกาจมากครับ ดำยังเลยของนั่นทำอะไรมา
ขัดดีๆนะเดี๋ยวเพชรเดี๋ยวเพชรหลุดนะครับ
แท้หรือเปล่าเนี่ย
เพชรชุบครับ
ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เช็ดแห้งนะครับ เช็ดแห้งผึ่งลมแห้ง เดี๋ยวเราลองมาดูผลจากการใช้งานน้ำยาทำความสะอาดดูนะครับ ตอนแรกนี่มาดำเลยนะครับ นี่ลองดูนะครับ มันก็จะสะอาดขึ้น เงางามขึ้น แล้วก็ ระยิบระยับขึ้นนะครับ ปกติเรา เวลาแหวนเราใช้งานไปนานๆเนี่ย เราจะมีค่าขัดชุบประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ใช้งานตัวนี้ สามารถที่จะ ฟื้นความใหม่ให้กับแหวนของท่านพร้อมใช้งานโดยประหยัดเงินไม่ต้องขัดชุบนะครับ แล้วก็ขวดหนึ่งนี่ใช้ได้หลายครั้งด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันครับ ฝาก ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด แวววาวเพื่อนสมาชิกด้วยครับ สวัสดีครับ
I get what I want, what I want, what I want, want.
See your iPhone camera flashing. Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink? No, thanks for asking.